สวัสดีค่ะอาจารย์ลิตาค่ะพระถังซัมจั๋งถ้าอาจารย์จะเปรียบเทียบเป็นตัวเลข พระถังซัมจั๋งควรจะเป็นเลขอะไรคะ
อืมในความคิดของอาจารย์นะคะ อาจารย์อยากยกตัวเลขหนึ่งนะคะ ให้เป็นตัวแทนขององค์พระถังซัมจั๋งนะคะ เพราะบอกเลยว่าพระองค์มีความเพียร พระองค์มีความมานะอุตสาหะที่จะไปให้ถึงบอกเลยว่าสมัยก่อนนะคะ ย้อนหลังไปเป็นพันๆปีนะคะ การเดินทางไม่ได้ง่ายดายแบบปัจจุบันนี้ ไม่ใช่ว่าซื้อตั๋วเครื่องบินปุ๊บก็บินมาถึงได้เลย สมัยนั้นนะคะหนึ่งต้องเตรียมตัวการเดินทางร่างกายต้องพร้อม ต้องมีบริวารนะคะ บอกเลยว่าพระองค์ไม่สามารถเดินทางคนเดียวได้ พระองค์ต้องฝ่าความหนาว ฝ่าทะเลทราย ฝ่าความร้อน สัตว์พิษนะคะ ทุกอย่างซึ่งในสมัยนั้นนะคะ ถ้าเราเคยดูหนังเรื่องเกี่ยวกับพระถังซัมจั๋งเราจะเห็นว่าก็จะมีซุนหงอคงมีตือป้วยไก่มีก๊วยเจ๋ง แต่ไม่ใช่มีแค่สามคนนี้เท่านั้นนะคะ ที่ติดตามพระองค์บอกเลยว่าในสมัยที่พระองค์เดินทางที่อาจารย์ศึกษามานะคะ มีผู้ร่วมเดินทาง เพราะศรัทธาในตัวพระองค์และร่วมที่จะเดินทางไปชมพูทวีป เพื่อไปอัญเชิญพระไตรปิฎกกลับมาที่ประเทศจีนมากกว่า ห้าร้อย คน แต่จะมีสักกี่คนคะที่ได้เดินทางกลับมา ดังนั้นเมื่อเราท้อเรารู้สึกแย่ วันนี้อาจารย์อยู่ที่เมืองซีอานนะคะ อยากบอกทุกคนว่าขอเป็นกำลังใจให้และขอให้นึกถึงความเพียร ความมานะอุตสาหะ ความพยายาม เพราะท้ายที่สุดสุดท้ายแล้ว พระองค์นำพาสิ่งที่พระองค์มีความตั้งใจได้สำเร็จ ณ ปัจจุบันนะคะ พระเอ่อพระคัมภีร์หรือว่าพระไตรปิฎกนะคะ ได้เดินทางมาประดิษฐานอยู่ที่เมืองซีอานนะคะ ก็คือด้านหลังก็คือเจดีย์ห่านป่าใหญ่ ถ้าใครมีโอกาสมาที่เมืองซีอานอยากแนะนำเลยนะคะว่าให้มาไหว้ที่นี่นะคะ นอกจากนั้นที่วัดนี้ยังมีสิ่งต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมพันมือนะคะ หรือถ้าเราพอมีงบประมาณก็มาซื้อดอกไม้ถวาย ดังนั้นข้อสรุปของอาจารย์นะคะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับตัวเลข ขอให้พระถังซัมจั๋งเป็นเลขเบอร์หนึ่งในใจของอาจารย์เลยนะคะว่าพระองค์สุดยอดจริงๆค่ะ